ถนนคนเดินบางคล้าเมืองสร้างสุข พาคนบางคล้าเปิดบ้านบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ชาวบ้านในชุมชนต่างให้ความสนใจออกมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างมากมาย มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ร่วมกับเทศบาลตำบลบางคล้า จัดกิจกรรมถนนคนเดินบางคล้าเมืองสร้างสุข พาคนบางคล้าเปิดบ้าน โดยบรรยากาศในวันนี้ เป็นวันที่ 2 ของการจัดงาน บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก ชาวบ้านในชุมชนให้ความสนใจออกมาจับจ่ายใช้สอย โดยมีร้านค้ามากมายจากแม่ค้าในพื้นที่ มาร่วมจำหน่ายสินค้าอาหาร มีกิจกรรมหลากหลาย เช่น การเปิดร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ทางวัฒนธรรมเมืองบางคล้า การชิมเมนูอาหารหายากในเมืองบางคล้า การเปิดบ้านเล่าเรื่องเมืองค้าขายริมแม่น้ำบางปะกง การเปิดถนนให้ผู้คนได้เดินชมการแสดงของเด็กและเยาวชน จากโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลบางคล้า และการแสดงของกลุ่มผู้สูงอายุในบางคล้า ถือเป็นการย้อนวิถีชีวิตของชาวบ้านบางคล้าในอดีต อาจารย์สมศักดิ์ทองแก้ว รองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์อายุ 44 ปี ได้กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า เป็นการจัดกิจกรรมโดยคณะวิทยาศาสตร์จัดการ ร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ซึ่งถือเป็นการเปิดบ้านของคนในชุมชนบางคล้า ให้เป็นที่รู้จักและย้อนวันวานพูดคุยเรื่องราวต่างๆในอดีตว่าเคยเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง มีอะไรผ่านมาบ้างเหมือนได้ผูกมิตรกับเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงกัน นอกจากนี้คุณแม่เลขา บูรณะ 70 ปี แม่ค้าขายของในพื้นที่ก็ได้แสดงความเห็นว่าอยากให้กิจกรรมแบบนี้จัดไปตลอด เพื่อจะได้ช่วยให้ขายของได้ดีขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมาการค้าขายค่อนข้างเงียบ หากจัดกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะพอช่วยให้แม่ค้าพอขายของกันได้บ้าง บางคล้าเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยนาไร่ และสวนผลไม้ชนิดต่างๆ เช่น สับปะรด มะพร้าว มะม่วง ซึ่งแต่ละชนิดก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่ว แผ่นดินผืนนี้เป็นที่ตั้งรกรากของบรรพบุรุษชาวบางคล้า ซึ่งมีทั้งชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน สืบทอดกันมาช้านาน วิถีชีวิตของชุมชนเก่าแก่แห่งนี้ มีความเป็นอยู่อย่างสงบ เรียบง่าย ต่างทำมาหากินพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทุกคนมีความรักใคร่ปรองดอง ให้ความนับถือดุจพี่น้อง ดังเครือญาติ มีสถานที่สำคัญหลายที่ในอำเภอบางคล้า คือ อนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตลาดน้ำบางคล้า อุโบสถวัดแจ้ง อำเภอบางคล้า ค้างคาวแม่ไก่ วัดโพบางคล้า การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการพาคนบางคล้าเปิดบ้าน ซึ่งงานนี้จัดหนักจัดเต็ม ทุกคนจะได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมการแสดงต่างๆ ภายในงาน และของกินของฝากอีกมากมาย เป็นงานที่จะพาทุกท่านได้รู้จักกับชาวบางคล้ามากขึ้น โดยไฮไลท์ภายในงานก็คือ การเปิดร้านให้มาซื้อมาชิม เมนูอาหารหายากของบางคล้า และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม เปิดบ้านให้เล่าเรื่องร้านค้าเล่าเรื่อง เมืองค้าขายริมแม่น้ำบางปะกง เปิดถนนให้ทุกคนได้เดิน มีการแสดงของเด็กและเยาวชนของโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลบางคล้า และยังได้เพลิดเพลินย้อนยุคไปกับการแสดงของผู้สูงอายุชาวบางคล้าอีกด้วยค่ะ
บดินทราเทพยวรากูล เสมือนไพบุญคุ้มพันเพยกว้างใหญ่ไพศาล
ก็สวัสดีครับคือโครงการนี้เป็นโครงการพาคนบางคล้าเปิดบ้านนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งของการพัฒนา ท้องถิ่นของราชภัฏราชนครินทร์นะครับมหาลัยราชภัฏราชนครินทร์ในการที่เป็นกิจกรรม ที่เราพยายามจะพาคนบางคล้าเปิดบ้าน คือในโซนข้างหลังเรานะครับจะเป็นโซนชุมชนเก่าของคนบางคล้านะครับเป็นชุมชนที่เคยประสบปัญหาเรื่องของไฟไหม้ แล้วจะมีพื้นที่เหลืออยู่ ประมาณสัก20 หลังคาเรือนที่ยังไฟไม่ไหม้ครับ แล้วกิจกรรมเนี่ยเราไม่ได้ทำคนเดียวครับ เรามีผู้ร่วมคือหนึ่งก็คือร้านที่อยู่ตรงเนี้ยครับรอบๆร้านไอกิจกรรมเรา อย่างเช่นร้านทอเจริญ ร้านเจ๊เหลียงแล้วเราก็ เป็นพื้นที่ที่ คนที่เนี่ยครับทุกคนอยากจะเปิดบ้านต้อนรับทุกคนว่าในบ้านฉันมีอะไรบ้าง สิ่งแรกเนี่ยที่เราเห็นก็คือว่าคนที่อยู่รอบๆบ้านตรงนี้ครับ ได้เปิดบ้าน ได้คุยกับเพื่อน พี่น้องหรือคนที่เคยมา ทำธุรกรรมร่วมกันกิจการค้าขายร่วมกันในอดีต วันนี้เขามาเจอกันครับ แล้วทุกคนก็มีความสุขในการที่ว่ามาคุยเรื่องเมื่อวันวานด้วยกันว่าเขาไปทำอะไร อยู่ที่ไหนวันนี้ทำอะไรบ้าง แล้วที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง แล้วกิจกรรมนี้มันมายังไง แล้วก็เกิดขึ้นอย่างไรแล้วจะมีต่อไหม รูปแบบจะเป็นแบบไหน อันนี้คือจะเป็นสิ่งที่เรารับรู้เลยว่า คือการตอบรับในเชิงสังคมนะครับ ในเชิงของการแลกเปลี่ยน ความคิดถึงร่วมกันของพื้นที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นมูลค่าทางสังคมที่สูงมากนะครับ แล้วก็กิจกรรมการค้าการขาย ตลอดเส้นทางนี้ครับก็คือมียอดการค้าการขายค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็มีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของกันค่อนข้างจะเยอะนะครับเทศบาลบางคล้านะครับ เทศบาลตำบลบางคล้าในการที่จะประสานงานในพื้นที่ประสานงานกับชุมชนให้เราให้รับทราบข้อมูลข่าวสารในการจัดกิจกรรม
News24 สถานีประชาชน สลาวุธบุญสร้าง ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน